สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพี่โอน้องเหน่ง โอ เอ็น Story กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่โอก็จะพาทุกท่านมาทำเมนูหมูผัดพริกเผาแบบง่ายๆนะครับบอกเลยว่าเมนูเนี้ยทำง่ายแต่รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเราไปรับชมขั้นตอนการทำกันได้เลยครับ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
อ่ะเรามาเริ่มดูวัตถุดิบและส่วนผสมของเรากันก่อนเลยนะครับอ่าอันแรกเลยนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อหมูนะครับสี่ร้อยกรัมนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่โอก็จะใช้เป็นส่วนของสันคอนะครับเพราะว่าสันคอจะมีมันแทรกๆอยู่นะครับแล้วก็ชอบทานมากด้วยนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นพริกเผานะครับอันนี้จะใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นน้ำปลานะครับอันนี้ใช้ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับอันนี้ใช้แค่หนึ่งช้อนชาก็พอนะครับหรือใครชอบรสหวานก็เพิ่มได้นะฮะแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่าเรามาดูผักกันนะฮะอันแรกก็จะเป็นอ่ากระเทียมสับนะครับอันนี้สองช้อนโต๊ะนะครับก็เอาไปสับหั่นอะไรให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับอันนี้ใช้สองเม็ดนะครับทำความสะอาดแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะครับอันนี้ซอยนะครับใช้ครึ่งลูกนะครับหอมหัวใหญ่ซอยหยาบนะฮะ อ่าต่อมาก็จะเป็นต้นหอมนะครับหั่นนะครับอันนี้ใช้สองต้นนะครับ โอเควัตถุดิบก็มีเท่านี้นะครับไม่มากนะครับ อ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับก็อันดับแรกก็เตรียมกระทะในการผัดนะครับ อ่าแล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดนะครับลงไปเล็กน้อยนะครับ อ่าแล้วก็เปิดไฟนะครับ อ่าแล้วก็ทำการเกลี่ยเกลี่ยน้ำมันนะครับให้ทั่วกระทะนะครับเพราะว่าเวลาผัดของเราอ่าน้ำมันก็จะได้ทั่วถึงหมูก็จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะฮะผมก็จะใส่กระเทียมสับนะครับลงไปผัดก่อนนะครับ อ่าสองช้อนโต๊ะนะฮะใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็เราก็จะผัดกระเทียมนะครับให้จนกว่ากระเทียมอาจจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะฮะ อ่าผัดไปเรื่อยๆฮะนะฮะตอนนี้กลิ่นกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้ผมก็พอใจละจากนั้นนะครับนำก็นำเนื้อหมูสี่ร้อยกรัมนะครับลงไปผัดนะครับขั้นตอนนี้จะผัดให้เนื้อหมูครับสุกแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับไม่ต้องผัดให้สุกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าโอเคประมาณนี้จากนั้นก็จะใส่พริกเผานะครับลงไปผัดกับเนื้อหมูของเรานะครับสองช้อนโต๊ะนะฮะใส่ลงไปเลย โอเค ขั้นตอนเนี้ยเราก็จะผัดเนื้อหมูกับพริกเผาของเรานะครับ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะฮะ ผัดไปนะครับ สังเกตว่าสีเริ่มสวยแล้วนะฮะ คือหอมมากเลยพริกเผาเนี่ย โอเค ประมาณนี้ผมก็พอใจละ จากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสนะครับใส่น้ำปลานะครับ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเคนะครับ จากนั้นก็น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ อพอดีช้อนตวงเนี้ยมันเล็กไปหน่อย ผมก็จะใส่ไปสองช้อนนะฮะ โอเค ก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันเลยฮะ คนไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาลองชิมรสชาติกันดูนะ อืม รสชาติโอเคใช้ได้ละ ตามที่ผมต้องการละ จากนั้นนะครับก็จะใส่หอมหัวใหญ่ซอยนะครับ ที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับที่หั่นเตรียมไว้ตกแต่งหน้าตาสีสันนะครับ เพื่อให้น่ารับประทานนะครับ จากนั้นก็ผัดให้สุกแค่พอประมาณนะครับ แค่หอมหัวใหญ่กับพริกนะครับ ยุบตัวลงไปก็พอนะ ผัดไปนะฮะ อ่าประมาณนี้ก็โอเคละ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมที่หั่นลงไปนะครับ อ่านี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ผัดให้แค่ต้นหอมของเราก็สุกพอประมาณนะครับ ให้ต้นหอมแค่สลบนะฮะ ผัดไปนะคือกลิ่นหอมมากเลยตอนนี้หิวแล้ว ผัดไปฮะ โอเคนะครับ ก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู หมูผัดพริกเผาของเรานะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากนะครับ ดูฮะสีสันน่ารับประทานมาก หมูเด้งๆนุ่มๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่เป็นอะไรที่แบบลงตัวมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำไปจัดใส่จานพร้อมรับประทานเลยนะฮะ ดูควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ ว้าว สุดยอดมากเลยครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้อีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ อนุญาตไปทานหมูผัดพริกเผาของผมก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ